ดีคนดูชาว Free Fire ทุกคนทุกท่านแล้วก็คนดูที่เพิ่งเข้ามาใหม่ด้วยนะครับ ก็นะครับจากคลิปที่แล้วนะครับ เราบอกว่าเราจะแจกเพชรใช่ไหมวันนี้เราก็จะมาแจกละ ก็ขอบคุณสำหรับ 25 ไลค์ คนดู 351 คน และคอมเมนต์ 9 คอมเมนต์ด้วยนะครับ ก็มีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็ตัดไป เลยนะครับ ตัดไปตอนนั้นเลย ก็นะครับก็จากคลิปนี้นะครับ จากคลิปนี้ก็ บอกไว้นะครับว่ามีทั้งหมดเท่าไหร่ก็ตามนั้นเลยครับ เราจะมาสุ่มคอมเมนต์กัน ก็คัดลอกลิงก์ตรงนี้ไปเลยนะครับ โอเค น่าจะคัดเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เอามาสุ่มที่เว็บนี้เลยนะครับ ทั้งหมดก็จะมี 7 คอมเมนต์นะครับ ก็มาดูคนแรกกัน ของรางวัลเนี่ยผมจะ จาก 5 คนใช่ไหมครับ ตอนนี้คือมันคอมเมนต์ขอมาประมาณ 4 คน ผมก็เลยจะแจกแค่ 2 คน เพราะว่า มันก็จะได้ครบทุกคน ผมก็อยากสุ่มอยากแรนดอมนะครับ ก็ขออภัย คนที่คอมเมนต์มาทั้ง 4 คนด้วยนะครับ ถ้าใครไม่ได้ก็ขออภัยด้วย เราแจกครั้งหน้าได้ครับ ครั้งหน้าก็ 2,000 ซับนะ ก็ไม่นานวงเล็บมั้ง สุ่มเลยครับ คนนี้ยังไม่ได้ครับ คนนี้ขอมาเฉยๆ คนที่ 2ครับไป คนนี้ก็ผมเองก็ไม่ได้นะครับ คนที่ 3ไปครับ ผมครับ ขอ U เอ้ย ผมครับ UID 92002335322 กดไลค์กดติดตามนะครับ ขอบคุณครับก็นะครับ น้องคนนี้ได้ไปนะ อ๋อไม่ โอเค รางวัลแรกก็เป็นของน้องคนนี้นะครับ ชื่อ OP 6W แล้วก็จะมาเติมรางวัลแรกให้ของน้อง OP 6W ก่อนนะครับ 172 เพชรนะครับ เติมครับ ก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ คนแรกก็ได้ไปแล้วครับ มาสู่คนที่ 2 ต่อเลยนะครับ คนนี้ก็จะเป็น JE 3 QF นะครับ ชื่อน้องปี เรียกน้องปีแล้วกัน 1387800792 UID ครับ ผมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ แล้วครับเกม Free Fire ครับ ขอบคุณครับ โอเคครับ น้องคนนี้ก็ได้ไปนะครับรางวัลที่2ก็ นะ คนที่ไม่ได้ก็ขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้ามาแจกใหม่นะครับ ครั้งหน้าอาจจะได้นะครั้งหน้าคอมเมนต์อาจจะน้อยก็ได้ อาจจะแบบคอมเมนต์ขอน้อยกว่านี้นะครับ <coughs> นะรางวัลที่2ก็ได้ไปที่น้องปี เรียกน้องปีแล้วกัน น้องปีน้องปีโอเค น้องปีก็ โอเค เติมเรียบร้อยแล้วครับ2 UID นี้ไหนนะ นี่นะครับ2 UID นี้นะครับน้องปีกับน้อง6 6เลยก็6 6W นะครับ ได้ไปคนละ172เพชรนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่เกมเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ก็นะ คนที่ได้ของรางวัลไปก็ เดี๋ยวขึ้นชื่อให้ข้างบนเลย ข้างบนตรง Free Fire เดี๋ยวขึ้นให้ มี2คนนะ ก็ดีใจกับน้องเขาด้วยนะครับ ก็ <coughs> ครั้งหน้ามีอีกแน่นอนครับ ก็ผมก็จะพยายามทำคลิปให้ถึง 2,000 ซับไวๆนะครับ ส่วนน้องคนนั้นก็ นะ เดี๋ยวผมมาทำคลิปให้แล้วกัน เดี๋ยวผมอาจจะมาแจกให้น้องคนที่แบบ ขอให้ผมถึง 2,000 ไวๆผมก็ขอบคุณน้องเขานะครับ ก็มีแค่น้องเขาคนเดียวที่แบบ ให้กำลังใจผมนะ <coughs> ก็ จบคลิปเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ